กราบสวัสดีและสบายดีเด้อ FC เนาะ ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศ มื้อนี้มาพ้อกับแม่ไอติมอีกแล้ว แล้วก็น้องไอติมเพิ่งตื่นนะคะ น้องไอติมมาในชุดสีเหลือง อ่ะ นอนลงเร็วๆ อุ๊ย อุ๊ย นี่ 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 อ่ะ อ่ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะออกไปเล่นกับพี่ตะวัน อันนี้ ไอติมดูแม่สิ ไอติม หันมาดูแม่สิ มีหน้าม้าหน้าใจมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็สิหนหัวแล้ว แล้วเพิ่นก็สิดึงออกแล้ว ก็สิใส่ได้บ่ถึง 2 นาที <laughs> แม่ทำอะไรกับหนูเนี่ย โอ้ย นั่งดีๆ ลูก เดี๋ยวเด้อ นี่ ดูท่านอนเพิ่น ติมจัดหน้าม้าดีๆ หน่อยลูก <laughs> เดี๋ยวหน้าม้ามันจะแตกนะ มีพี่ลิซ่าเป็นไอดอลนะคะ ก็เลยมีหน้าม้าเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมติม อุ้ย ทำไมตรงนี้มันแหว่งล่ะ นี่ สุดเพิ่นได้ ไอติมจะไปหาพี่วันเหรอลูก ติม ไปหาพี่วันเหรอ ไป เดี๋ยวแม่พาไปหาพี่วันเนาะ โอเค เอา เอา ไปกันเลย <laughs> ไปกันเลย ติม
ติม ติมคะ น้องไอติมคะ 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 สวัสดีก่อน โอ้ สมพุงงามแต่เด้ ไอติม สาวลาว สาวลาว ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งบ่
ลูกครึ่งไทยลาว ลูกครึ่ง
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงสองคนเลยมื้อนี้ ฝากให้เด้อ สิไปเที่ยวเด้อ
โอเค
โอเคบ่ โอเคบ่ แม่สิไปเที่ยวเด้อ ติมอยู่นี่เด้อ โอเคไหม โอเคไหม โอเค ไหนมานั่งที่ มานั่งตรงข้างหน้าน้าออยนี่ เร็ว มานั่งข้างๆ น้าออยตรงนี้ นี่ตรงนี้ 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 มาเร็ว มาเลี้ยงน้องเลย เลี้ยงน้องเลย เลี้ยงน้องเป็นไหม
ผู้นี้ต้องผมคือเตะเหรอวะ
มา พี่วันมาตรงนี้ มาเลี้ยงน้องโชว์พระตั้ม เลี้ยงน้องโชว์พระตั้มนะ โอเค ดูนะ ดูพี่วันจะเลี้ยงน้องนะ โอเคเหยียบเหยียบเหยียบข้างหลังด้วยเหยียบมาข้างหลังตรงนี้ ดูนะทุกคน ไหว โอเคนั่งทำไงนั่งยังไงเลี้ยงน้องนั่งยังไง นั่งยังไงโอเค จึง <laughs> กอดน้องทำไงกอดน้อง
จับตัวนี้ดูก่อน
ฮะ
จับตัวนี้ดู
โอ้ ไม่เลิกเพิดแล้วน้องไอติมดิน้องไอติมเลิกเพิดหรือยัง ติมเลิกเพิดหรือยัง <laughs> เอากอดน้องไว้ดิกอดน้องไว้
พี่วันยังไม่เลิกเพิด
อ้าวเหรอ <laughs> ไอติมอ้วน ไอติมอ้วนมาปลุกพี่วัน แล้วนั่งดีๆเอาขาออกมาตรงนี้โอเค นี่หนีบไว้เลย หนีบไว้เลย อ่ะกอดน้องไว้กอด
หรือว่าหนีบขาไว้เลย
โอเคกอดไว้ดีๆนะ
ในน้องไอติมใส่ชุดนี้พี่วันใส่ชุดตัว
<laughs> น้องไอติมอาบน้ำแล้วไง น้องไอติมอาบน้ำแล้วไง
น้องไอติมจะพร้อมไปตลาดใช่ไหม
ใช่เราจะไปเดินตลาดโอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย อุ้ย พี่วันเป็นไรอ่ะ
ไม่สบาย
อ้าว พี่วันเป็นไข้เหรอ
เข้าไป
อ้าวพี่วันแอบน้องไอติมแหละ ถามไปเลย
พี่วันด้วยไหม
อุ้ยนี่อะไรอ่ะไข่เนี่ย พี่วันกินไม่ได้
เพราะว่ามันเผ็ด
เพราะว่ามันเผ็ดไง สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับเมนูเลย คนดูสวัสดีครับอ่ะ ครับผมน้องตะวันเพิ่งตื่นครับไหนผ้าเปียกอยู่ไหนน้อยจะเช็ดหน้าให้ ผ้าเปียกอยู่หันบอยต่ออ่ะ
ไม่พี่วันไม่ลด
ไม่ใช่มันมีคราบนมตรงนี้
แล้วพี่วันเช็ดเองเพราะว่าพี่วันเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เหรอ ว่ามันมืดจังมาทางนี้ดีกว่า รันเหยียบมาทางนี้ นี่ทางนี้ มานั่งตรงนี้นี่ เลี้ยงน้องหน่อยสิเลี้ยงน้องให้เมนูดูหน่อยสิ
เอ้า มันหอมหมูกระทะมันก็เลยไม่ใช่ไหม
อะไรนะ
ทีบ้านพี่วันไม่
ไม่อะไร
ไม่มันโดนกับ
อ้วน เอื้อน
มันโดน
เอื้อนมีผมนะ อ้วนมีผมนะ
มันกินเถอะ
ไหนยืนสิยืนสิ เอ้าเอ้ามันลื่นนะลูก ลื่น อืมอืม
เอ๋
มาเลี้ยงน้องเร็ว วันมาเลี้ยงน้องเร็ว ไหนผ้าเปียกแม่นาออยบอกว่าให้เอาผ้าเปียกมา
ผ้าเปียกมันอยู่ใน โต๊ะ ในตู้เย็น
เหรอน้าออยจะเช็ดหน้าให้ ไหนน้องพี่วันบอกว่าจะเช็ดเอง ชิมเบิง บอนี่เบิง <laughs> ว้ายไอติมจะกิน <laughs> นี่ตัวเองละ
ไอติม
ทีมเอิญอีกที่มันหูซื้อมันไหม
ไอติม ไอติมมาอยู่ทานี้
ท่าอะไรเนี่ยท่าหมดแบตเหรอเออไอ เอะเอะอย่าเอามือ <laughs> เอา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 อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย ติมทำอะไรเนี่ย ไม่รู้ อีมันจะหลุดมือนะ
หลุดพิเศษ
ติมไม่รู้เรื่องเลย เอะเอะเอะอย่าอมมืออย่าอมมือจึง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  จึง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  มาทางนี้ โอ้โหสวัสดีครับหน่อยสวัสดีค่ะโอ้โหโชว์นาฬิกาด้วยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไหนนาฬิกาอะไรอ่ะ โอ้โห
โดนแม็กปี
อาบน้ำหล่อเลยพี่วัน
มีฟ้าเด็ก
อ่ะน้องก็ง่วงแล้ว พี่วันน้องง่วงแล้วนะ
พี่บางก็ง่วง
เนาะเอาเลี้ยงน้องก่อนแป๊บนึงอ่ะ เลี้ยงน้องไหม
ไม่รู้
เลี้ยงน้องแป๊บนึงอ่ะ น้องอาจจะพาน้องไปนอนแล้วนะ
เอาไปด้วย
อ้าวถ้าไปน้อง ก็นอนไม่หลับสิ
เอา
เออ
แล้วบอกว่าจะไปดูเสือเนี่ย
อ๋อก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้คนตอนคนมาล้างแอร์ก่อนแล้วเราพาไป ดูเสือที่ไหนล่ะ
โก้ เอาพี่บางกลัวเสือใช่ไหม
มันมีเสืออยู่สยามนะน้าออยเคยไป
กลัวกลัว
เสือตัวใหญ่
ไม่กลัว แต่พ่อตั้มเคยพาพี่วาไป
เหรอ
มันน่ากลัวมากเลยพี่วันอ่ะ
ที่ไหน
ใจร้อนไห้เลย
ที่ไหน
ที่มาเมืองคอนน่ะมี
ที่มาบุญคลอง ที่มาบุญคลองเหรอ
เอ้ย
พี่วันบอกว่ามีเสือที่มาบุญคลอง
มีเสือตัวใหญ่แล้วก็มีเสือตัวเล็กๆเองอะ มันตัวใหญ่เหมือนปากเสือเลย
เหรอ อะไรเนี่ย
พี่วันจะไปดูรถแม่ชีนะ
ที่ไหน
เป็นที่แข่งรถแม่ชีน่ะ
ที่ไหนล่ะ
พี่วันเคยไปอยู่
เอาเลี้ยงน้องทำไงเลี้ยงน้อง การเลี้ยงน้องทำไง เขาเลี้ยงน้องก็เป็นนะโอ้ยเหยียบมามันจะหงายหลังเหยียบมาทางนี้ เออ พี่ว่าพี่เลิฟเอ้ยพี่ น้องไอติมก็นั่งดีๆสิ <laughs> น้องไอติมจะตกนะเนี่ย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยพี่วันบอกว่าปล่อยเลย
โอ้ยไอติมรถคันยาวเนี่ยเลยพี่วาไม่ยาวเลย ดูเลยพี่วาไม่เจ็บเลย
ไปเดี๋ยวน้าออยพาน้องไปนอนก่อนนะ
ไปด้วย
เดี๋ยวน้าออยมาใหม่นะ
ไม่ไปด้วย
ก็ถ้าไปน้องก็ไม่ได้นอนที่
ไม่อยากไปด้วย
ตอนนี้ไอติมเพิ่นกะง่วงแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาสิพาเพิ่นเขาไปนอนก่อน เนาะไอติมง่วงแล้วใช่ไหม บอกลุงป้านะอาก่อนหนูไปนอนก่อนนะ หนูไปนอนก่อนนะคะ ตาโต เสียงรถ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวแม่ไอติมสิพาน้องไอติมไปนอนก่อนเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องไอติมแหน่เด้อมาพอกันคลิปหน้านะจ้า สวัสดีค่ะ